ไม่ใช่ดูคนนะไม่ดูสัตว์ คนดำๆไปดู
คนแบบนี้เนี่ย
อ่าด้านซ้ายมือนะจะเป็นฮิปโปแคระนะครับอ่านอนแช่อยู่ในบ่อนะฮิปโปตัวเล็กนะครับผม อ่า อ่ายีราฟม้าลายนะครับ อ่ายีราฟก็จะเข้าไปในบ้านนะครับผมยีราฟคอยาวนะครับ
ไปหลับกันหมดแล้วมั้ง
ตอนนี้ยีราฟเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะออกมาใหม่นะครับ
ว้าว
อ่าตัวสีน้ำตาลตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีแลนด์นะตัวคล้ายวัวนะแต่ไม่ใช่วัวนะครับ อ่าส่วนตัวขาวๆนี่จะเป็นตัวออริกเขาดาบนะครับอ่า เขายาวมากเลยนะครับ
บ๊ายบาย
อ่าตัวออริกนะครับผม
อือฮะแค่เขายาวของแอฟริกาลูก สัตว์
อ่าม้าลายกับยีราฟเข้าไปในบ้านนะครับผม
ม้าลายกับยีราฟหลับแล้ว อืม